คุ้มจริงๆ คุ้มจริงๆ ยิ่งกว่าคุ้ม คุ้มทุกสิ่ง
คุ้มที่แฟลตปลาทอง
จองเพียงแค่ 5,000 อยู่กันสุขสันต์สบายสบาย
ดาวน์ก็น้อยผ่อนนิดโอนสิทธิ์โฉนด เอาไปเลยง่ายดาย ยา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 
จะมาจะไปใกล้หมด
สะดวกมีรถเมล์ผ่าน
มีสระว่ายน้ำและมีสวนหย่อม
ปลาทองมีพร้อมทุกสิ่ง วันที่ 9 เดือน 9
เร็วเข้าอย่าช้ารอรี
จองแฟลตปลาทองรังสิตวันนี้
จองเพียงแค่ 5,000
เอ้า วันที่ 9 เดือน 9 เร็วเข้าอย่าช้ารอรี จองแฟลตดีที่ออกอย่างนี้ ไปจองแค่วันเดียว
ด่วนเปิดจองวันนี้ที่อาคารปลาทองกรัช ถนนรัชดาภิเษก ใกล้สี่แยกลาดพร้าว